ซีรีส์จีนเรื่องสำรวจใจไขรหัสรัก หลายๆคนเนี่ยได้ดูเรื่องนี้แล้วแล้วชอบมากค่ะ ส่วนตัวเราเองเนี่ยก็ชอบเช่นกัน เรื่องนี้นะคะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ค่ะ เป็นแนวฝาแฝดพี่น้องสลับตัวกัน และก็เกี่ยวข้องเกี่ยวกับวงการบันเทิงด้วย โดยได้นักแสดงนำนะคะที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีค่ะ อย่างเกาฮั่นอวี่ประกบคู่กับซ่งเหยียนเฟยค่ะ ขอบอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยเหมาะสมกันมาก แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้สนุกมากค่ะ เล่าเรื่องราวของซูจี้สืออาจารย์ด้านธรณีวิทยาและซูจิน น้องสาวฝาแฝดของเธอผู้เป็นดาราดังค่ะ ทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้พบกันมานานหลายปีแล้ว เนื่องจากว่าตอนเด็กเนี่ยพ่อแม่หย่าร้างกัน ซูจี้สืออยู่กับพ่อส่วนซูจินอยู่กับแม่ วันหนึ่งค่ะซูจินได้หายตัวไป เธอบอกเพียงแค่ว่าเธอต้องการพักผ่อนอยู่เงียบๆคนเดียวสักพัก ผู้จัดการส่วนตัวของซูจินค่ะ จึงขอให้ซูจี้สือเนี่ยมาสวมบทบาทเป็นซูจินแทน เนื่องจากว่ามีงานที่ซูจินเนี่ยจะต้องรับผิดชอบ และก็มีงานที่เซ็นสัญญาไว้แล้วด้วยค่ะ ซูจี้สือเนี่ยเห็นว่างานของน้องเนี่ยค่อนข้างสำคัญ และก็เป็นสิ่งที่น้องตั้งใจทำมาตลอด ซูจี้สือก็เลยตกลงไปเป็นซูจินแทนเป็นเวลาสามเดือนค่ะ แต่หลังจากที่ซูจี้สือเนี่ยมาเป็นซูจินแล้วมีเรื่องบางอย่างค่ะที่เธอเนี่ยไม่ค่อยเต็มใจทำเท่าไหร่ นั่นก็คือการไปเป็นแฟนปลอมๆของมู่ซิวหลุน มู่ซิวหลุนเนี่ยเป็นประธานแห่งเหมืองแร่มู่กรุ๊ปค่ะ ซูจินและมู่ซิวหลุนเนี่ยเซ็นสัญญาเป็นแฟนกันปลอมๆเพื่อสนับสนุนกันด้านการงานของกันและกันค่ะ ซึ่งซูจี้สือเนี่ยก็พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะแสดงให้ได้เนียนในทุกๆเรื่อง รวมถึงการเป็นแฟนของมู่ซิวหลุนด้วยซึ่งแม้ว่าทั้งสองคนเนี่ยจะไม่ค่อยชอบหน้ากันเท่าไหร่ และก็มักจะทะเลาะกันบ่อยๆ แต่ว่าในตอนที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินทั้งสองคนเนี่ยก็ร่วมมือกันผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ จนเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งค่ะ มู่ซิวหลุนเนี่ยรู้สึกว่าซูจินคนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน เป็นคนที่น่าสนใจมากขึ้น ทั้งยังสนใจเรื่องธรณีวิทยาเหมือนกันอีกด้วย ด้วยความน่าสนใจนี้ค่ะ ทำให้มู่ซิวหลุนเนี่ยคิดเข้าข้างตัวเองว่าซูจี้สือหรือซูจินเนี่ยกำลังชอบเขาแล้วจริงๆ เพราะว่ามู่ซิวหลุนเองเนี่ยก็ดันชอบเธอเขาแล้วจริงๆด้วยค่ะ ทางด้านซูจี้สือนะคะ เขาเนี่ยก็ชอบมู่ซิวหลุนจริงๆค่ะ เพียงแต่ว่าเธอเนี่ยไม่กล้าเปิดเผยความในใจ เพราะว่าเธอเนี่ยยังมีเรื่องที่ปิดบังเขาอยู่ จนวันหนึ่งค่ะ ซูจี้สือเมาและก็เผลอพูดชื่อจริงๆของตัวเองออกมา ทำให้มู่ซิวหลุนเนี่ยเกิดความสงสัยอีกครั้งค่ะ และก็เริ่มสืบหาความจริง จนรู้ว่าเธอคนนี้ไม่ใช่ซูจิน แต่เป็นด็อกเตอร์ซูจี้สือที่เป็นพี่น้องฝาแฝดกันค่ะ เมื่อมู่ซิ่วหลุนรู้เรื่องนะคะ เขาก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้ค่ะว่าเขารู้เรื่องแล้ว เขาเนี่ยเพียงแต่รอให้ซูจี้สือบอกกับเขาเองค่ะ และเมื่อทั้งสองคนนะคะ เริ่มรักกันมากขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นเรื่อยๆ ในวันที่ซูจี้สือเนี่ยสารภาพรักกับมู่ซิ่วหลุน เธอก็ได้บอกความจริงเรื่องนี้ค่ะว่าเธอเป็นใคร และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นความรักของพวกเขาค่ะ และก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะต้องผ่านบททดสอบอีกมากมายของพวกเขาด้วยค่ะ เรื่องนี้ดำเนินเรื่องค่อนข้างดีเลยค่ะ ไม่ช้าเกินไปไม่เร็วเกินไป เปิดเรื่องมาค่อนข้างน่าสนใจค่ะ เพราะว่าซูจี้สือเนี่ยเป็นแนวสายวิชาการ วันๆเอาแต่ทำงานอยู่ในป่าวิจัยหินวิจัยดิน และเธอเนี่ยจะต้องมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเข้ามาอยู่ในเมืองแต่งตัวสวยๆเป็นดาราดัง และที่น่าสนใจไปกว่านั้นค่ะ ก็คือการที่เอ่อซูจินกับมู่ซิ่วหลุนเนี่ยเซ็นสัญญาเป็นแฟนกันปลอมๆค่ะแล้วก็ทั้งตัวพระนางเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมี character ที่ปากจัดทั้งคู่ค่ะ ไม่มีใครยอมใครเถียงกันตลอด และพระเอกเนี่ยก็มีความหลงตัวเองนิดๆด้วย ซึ่งบอกตรงๆเลยค่ะว่าบันเทิงมากๆ เป็นคู่กัดพ่อแง่แม่งอนของแท้เลยค่ะ ในส่วนของพี่น้องฝาแฝดซูจี้สือและกับซูจินเนี่ยนะคะ อย่างที่เล่าไปค่ะ ทั้งคู่เนี่ยแยกกันอยู่ตั้งแต่ตอนเด็ก แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ยังรักและก็คิดถึงกันมากๆค่ะ การที่ซูจินมาเป็นดาราส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าซูจี้สือค่ะ เพราะว่าเธออยากให้พี่สาวของเธอเนี่ยสามารถเห็นเธอได้จากทุกที่ ถึงแม้ว่าจะมองผ่านจอทีวีก็ตาม ซูจี้สือเนี่ยยอมมาเป็นซูจินมาทำงานแทนน้องเนี่ยก็เพราะว่าความรักที่มีให้น้องค่ะ และก็มองเห็นถึงความพยายามที่ผ่านมาของน้องทั้งหมด ไม่อยากให้น้องเนี่ยต้องสูญเสียงานที่รักไป ความสัมพันธ์ของพี่น้องคู่นี้เนี่ยถือว่าดีมากแล้วก็อบอุ่นใจมากค่ะ ส่วนพระเอกของเรื่องนะคะ มู่ซิ่วหลุนเนี่ย อย่างที่รู้กันค่ะว่าเขาเป็นประธานบริษัทเกี่ยวกับเหมืองแร่ รับช่วงต่อมาจากพ่อของเขา เพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยเสียชีวิตไปหลายปีแล้วค่ะ และเขาเนี่ยก็อาศัยอยู่กับแม่และน้องสาว แต่ความลับของมู่ซิ่วหลุนค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเขาเป็นเด็กกำพร้าค่ะ แล้วก็ถูกรับมาเลี้ยง ซึ่งชีวิตเขาตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะคะ แต่ว่าเป็นชีวิตที่ดีมาก ครอบครัวที่รับเขามาเลี้ยงเนี่ยดีกับเขามากค่ะ แล้วก็มองเขาเป็นลูกแท้ๆมาโดยตลอด และเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่เราคิดว่าดีต่อใจ เพราะว่าครอบครัวของมู่ซิ่วหลุนเนี่ยค่ะ ทั้งแม่และน้องสาวของเขาเนี่ยน่ารักมากๆ แล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากค่ะ ในเรื่องด้านธุรกิจกันบ้างค่ะ อยากจะบอกว่าด้านธุรกิจในเรื่องนี้เนี่ยสู้กันดุเดือดเหมือนกันเลยค่ะ อาของมู่ซิ่วหลุนเนี่ยต้องการแย่งชิงบริษัทแล้วก็แอบทำเรื่องไม่ดีตลอดเลยค่ะ พยายามที่จะเลื่อยขาเก้าอี้ประธานของมู่ซิ่วหลุนอยู่เสมอ เพราะว่าอาเนี่ยมองว่ามู่ซิ่วหลุนเนี่ยเป็นเด็กที่พี่ชายของเขาเก็บมาเลี้ยง ทำไมถึงได้สืบทอดบริษัท คนที่เป็นผู้สืบทอดเนี่ยควรจะเป็นเขามากกว่า เรียกได้ว่านอกจากจะรุ้นเรื่องความรักของพระนางแล้วเนี่ยยังต้องรุ้นเรื่องธุรกิจของพระเอกด้วยค่ะ สนุกมากๆ และในด้านความรักของซูจี้สือและมู่ซิวหลุนนะคะ เรามองว่าเป็นความรักที่ต้องอาศัยความเข้าใจซึ่งกันและกันพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าต่างคนเนี่ยต่างก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วก็มีความคิดอิสระของตัวเอง แล้วก็มีความลับมีการโกหกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ตอนที่เราดูถึงตอนที่มู่ซิวหลุนเนี่ยสืบได้ว่าเธอคนนี้คือซูจินตัวปลอม เราคิดว่ามู่ซิวหลุนเนี่ยจะโกรธมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าจริงๆเราไม่เลย โกรธน้อยมากและก็เขาเนี่ยพยายามทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆด้วยค่ะ แล้วก็มีอีกตอนนึงค่ะ ก็คือตอนที่ซูจี้สือเนี่ยรู้ความจริงว่ามู่ซิ่วหลุนเนี่ยเป็นเด็กกำพร้ามาก่อน และก็มีปมในใจบางอย่างค่ะ เกี่ยวกับสถานสงเคราะห์ที่เขาเคยอยู่ ซูจี้สือเนี่ยก็พยายามทำความเข้าใจในอาการของมู่ซิ่วหลุนค่ะ แล้วก็หาทางช่วยเหลือ หาทางรักษา หาทางเยียวยาจิตใจ คือทั้งสองคนเนี่ยเป็นเหมือนส่วนเติมเต็มของกันและกันได้อย่างดีเลยค่ะ และก็ไม่ว่าซูจี้สือจะตัดสินใจทำอะไร ตัดสินใจไปทางไหน มู่ซิ่วหลุนก็จะเข้าใจและก็ support เธออยู่ข้างหลังเสมอเลยค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นแนวที่ดูสบายๆค่ะ มี drama เล็กน้อย มีเครียดนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้หลุดจากความดูสบายๆไปเลย เนื้อเรื่องเนี่ยไม่ซับซ้อนค่ะ เข้าใจง่ายมากๆ บทก็เข้าถึงง่าย ใครที่ชอบซีรีส์ที่ดูแล้วแบบแนวชิลๆโรแมนติก ตลกนิดหน่อย แนะนำเรื่องนี้เลยค่ะ และก็ลืมบอกไปค่ะว่าฉากเลิฟซีนในเรื่องนี้เนี่ยก็ดีไม่แพ้เรื่องอื่นเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะทุกคน เรื่องนี้สามารถรับชมซับไทยและพากย์ไทยได้ที่ trueid ค่ะ มีจำนวน ยี่สิบสอง ตอนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube จำซีรีส์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ไว้ด้วยค่ะ และเรามีเพจ Facebook กับ TWITTER ด้วย สามารถค้นหาคำว่าจำซีรีส์ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ ครั้งหน้าเราจะมาแชร์ซีรีส์เรื่องอะไรกันอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ